สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมข้างในว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันได้เลยค่ะ
อาคารหลังที่หนึ่ง เป็นอาคารที่ครอบครัวของอาจารย์วราภรณ์เคยใช้อาศัยอยู่เมื่อในอดีต ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก
เดียวหลังแรกที่สร้างก่อนสงครามโลกครั้งที่สองสร้างในปี 2480 นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ก็อาศัยอยู่ มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ เป็นบ้านข้าวลิ้มที่ไม่ได้ใช้ตะปูนะคะ มีทั้งหมด 7 ห้องข้างล่าง 3 ห้อง 1 2 3 ข้างบนมี 4 ห้องนะลูกหนูก็ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยแค่ห้ามหยิบจับสิ่งของนะคะค่ะ
ห้องรับแขก ห้องรับแขกนี้มีเปียโนคู่ใจจากคุณแม่ของอาจารย์ นอกจากนี้ยังมีชุดรับแขก ตู้ใส่เครื่องแก้วเจียระไนแบบต่างๆ เช่น แก้วไวน์ แก้วมาร์ตินี ขวดใส่ไวน์ จัดแสดงไว้ในตู้อย่างสวยงาม ห้องอาหาร ภายในมีโต๊ะรับประทานอาหาร 6-8 ที่นั่ง บนโต๊ะจัดแสดงชุดดินเนอร์เซ็ตแบบฝรั่ง และภาชนะลายครามแบบจีน เครื่องเคลือบสีเขียวไก่การูปแบบต่างๆ ห้องหนังสือ ห้องหนังสือส่วนหนึ่งจะเป็นหนังสือของคุณหมอฟรานซิสชาวอินเดีย สามีคุณสอางค์สุราวดี ท่านจบการศึกษาทางด้านศัลยแพทย์จากอังกฤษ เป็นตำราทางการแพทย์เกี่ยวกับการรักษาโรคต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ และหนังสือเรียนภาษาอังกฤษของคุณแม่และลูก ติดกับห้องนี้คือห้องน้ำและโถส้วมแบบโบราณ ห้องนอนคุณยายอิน ตั้งอยู่ชั้นสองของอาคาร ประกอบไปด้วยเตียงไม้โบราณแบบฝรั่งมีเสามุ้ง โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมตลับเครื่อง แก้วสำหรับใส่เครื่องสำอางและขวดน้ำหอมแบบต่างๆ ซึ่งมีอายุอยู่ในรัชกาลที่หก นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปบูชา สมัยอยุธยาตอนปลายและสมัยรัตนโกสินทร์ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนของพี่สาวอาจารย์วราภรณ์ มีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เข้ากับชุดโต๊ะแต่งตัวและเตียงขนาดใหญ่
มี4อาคารนะลูกอาคารที่1อาคารที่2ที่3แล้วก็ที่4ส่วนหลังนี้เป็นบ้านหลังที่1ก็จะเป็นนอกชานเป็นห้องครัว พอทำพิพิธภัณฑ์อาจารย์ท่านก็เลยย้ายอุปกรณ์เครื่องครัวไปอยู่อาคารที่3ลูกตรงนี้ก็ทำเป็นศาลาเปิดโล่งเวลาคนมาชมจะได้นั่งพักผ่อนกันนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำแต่เราไม่ใช้ในบ้านสมัยก่อน อันนี้ไว้ให้สัตว์แต่ก่อนเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแพะเลี้ยงเป็ดนะคะ
อาคารหลังที่สอง บ้านหลังนี้เดิมปลูกที่ทุ่งมหาเมฆ ซอยงามดูพลี เป็นอาคารไม้สองชั้น สร้างจำลองขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับบ้านหลังเดิม จุดประสงค์ที่สร้างบ้านหลังนี้ในตอนแรกคือ เพื่อใช้ชั้นล่างเป็นคลินิกของคุณหมอฟรานซิส คริสเตียน บ้านหลังนี้สร้างยังไม่ทันเสร็จคุณหมอก็ป่วยเสียชีวิต ต่อมาอาจารย์จึงได้รื้อบ้านที่ทุ่งมหาเมฆมาจัดสร้างไว้ที่นี่ โดยจัดสร้างโดยย่อส่วนตามพื้นที่ที่มีจำกัด ตกแต่งบ้านด้วยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของคุณหมอ ชั้นบนจะเป็นห้องนอน
หลังนี้เป็นหลังที่3เป็นอาคารที่เกี่ยวกับการใช้ครัวในบ้าน เมื่อก่อนนี้ครัวเราอยู่ที่ศาลา แล้วพอจัดทำพิพิธภัณฑ์เราก็เอากลับมาไว้ที่นี่ และให้คนได้เดินเที่ยว ในอดีตหลังนี้สร้างตั้งแต่ปี 2500 เป็นห้องแถว8ห้องแถวให้เขาเช่า จะเป็นล็อกๆตามสั่ง8ห้องแถว2ชั้นให้เช่า หน้าบ้านหันไปทางนู้นตามประตูหลังบ้านตรงนี้ตีทึบ เมื่อจัดทำพิพิธภัณฑ์ก็เลยตีทะลุ แล้วก็โชว์ข้าวของในครัวเรือนทั้งหมด 80% ของเจ้าของบ้าน 20% ของผู้เช่าให้มาโชว์ เนื่องจากเขารู้จะจัดทำพิพิธภัณฑ์ ทุกคนจึงเห็นว่าข้าวของมันเยอะ ชั้น2เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของกทม.จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแรกมีในบางรัก แรกมีในสยาม สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของบางรัก เช่นถนนสายแรกของกทม.ก็คือถนนเจริญกรุง แล้วก็แรกมีในบางรักก็คือโรงเรียนเอกชนคือกรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนรัฐบาลคือสตรีมหาวิทยาลัย แล้วคำว่าบางรักเกิดขึ้นจากการอยู่ร่วมกันของชุมชน เช่น มุสลิมคาทอลิก คริสเตียนคริสตังและพุทธ จึงมีคำว่าบางรัก สามารถอยู่รวมกันโดยไม่มีปัญหา
อาคารหลังที่สาม ชั้นล่างเป็นการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน มีทั้งเครื่องครัว เครื่องเขียน เครื่องมือช่าง เครื่องมือเครื่องใช้ในงานหัตถกรรม ชั้นบนแสดงภาพรวมของกรุงเทพมหานคร ได้แก่ ลักษณะทางกายภาพเขตบางรัก สายสัมพันธ์ไทยตะวันตก อิทธิพลชาติตะวันตกต่อประเทศไทย ชุมชนนานาชาติ บทบาทของชุมชนตะวันตกที่มีต่อการปฏิรูปประเทศ สถานที่สำคัญของบางรัก แรกมีในสยาม แรกมีในบางรัก คนเด่นบางรัก อาคารหลังที่สี่ ตรงข้ามกับศาลาริมน้ำ ดัดแปลงเป็นสำนักงานห้องสมุดอาจารย์วราภรณ์